สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับมิ้นนะคะ มิ้นอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นั่นเอง วันนี้นะคะมิ้นมีรถนะคะมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ กับเจ้าตัว Nissan Navara นะคะ ตัว 4 ประตูยกสูง Black Edition 2.5e ปี 2018 นะคะ ได้เป็นสีขาวนะคะ พาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับใครที่มองหารถ 4 ประตูนะคะ ผ่อนประมาณ 7,000 นะ คันนี้มาแนะนำเดี๋ยวลูกค้านะคะ เข้าไปดูในคลิปเต็มกับมินได้เลยนะคะ ว่าเจ้าตัว Nissan Navara คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจหรือว่าลูกค้ากำลังมองหาอยู่ ติดตามได้เลยจ้ะนี่คันนี้นะคะมินบอกก่อนว่ารถเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ เป็นรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ลูกค้ามาอัปเดตให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะคะ ให้เห็นโครงสร้าง body ของตัวรถนะคะ แบบที่ เข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใด ให้ลูกค้าได้เห็นสภาพรถก่อนใครนะคะ สภาพรถเดิมๆที่เข้ามาเลยนะตัวนี้นะคะลูกค้าไฟด้านหน้านะ เป็นเฉพาะรุ่นของเขานะคะ ไฟด้านหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะมาพร้อมกับ ไฟ LED มาให้ด้านบนด้วยนะคะ ไฟยังใสๆกริบๆเลยนะคะ ดีไซน์กระจังด้านหน้านะคะ ลูกค้าเป็นสีดำนะคะ แต่ภายในเนี่ยตรงกลางนะคะ ระหว่างตรง แบรนด์ของนิสสันเนี่ยจะได้เป็นสี เทาๆนะคะ metallic นั่นเองนะคะ ทะเบียนลูกค้าไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวทะเบียนแล้วเราเปลี่ยนให้นะคะ เป็นทะเบียนของกรุงเทพนะคะ รถคันนี้เราเพิ่งซื้อเข้ามานะคะ เป็นทะเบียนของอุดรธานีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนทะเบียนให้นะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้า body นะคะของตัวรถถือว่าสวยหล่อดุดันมากนะคะ ตัวนี้นะบอกเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้าสังเกตว่าจะมี กรอบสีดำนะคะ ติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้รถดูเท่ขึ้นไปอีกนะคะ สังเกตว่าสติกเกอร์ด้านข้างก็จะเป็นลายสีดำนะคะ ตัดกับตัวสีขาวของตัวรถนั่นเองนี่ Black Edition นะ เจ้าตัว Black Edition เนี่ยเขาจะแบบว่าเป็นเฉพาะรุ่นนะคะ ลูกค้านี่ด้านกระโปรงด้านหน้า ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ จะเป็นสติกเกอร์สีดำนะคะ หลังคาด้านบนก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะ สีขาวนะคะ แบบนี้นี่เข้ามาค่อนข้าง หายากนะคะ ลูกค้าแล้วก็บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่มินให้ไว้นะคะ 082-469-2496 ได้เลยนะคะ นี่คือสภาพรถที่รอปรับสภาพนะคะ ลูกค้าล้อแม็กซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้โรงงานนะคะ สวยๆแบบนี้เลยล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมนะคะล้อแม็กปัดเงาดำนะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะล้อแม็กใหญ่ๆขอบ 18 ไปเลยนะยางได้เป็นยางของยางมิชลินนะคะ ลูกค้าได้เป็นยางใหม่ของยางมิชลินด้วยนะคะเนี่ยสวยงามมากนะคะ ใคร สนใจอยู่นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย คันนี้นะคะ เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 7,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าใครที่ อยากเข้ามาทดลองขับหรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพรอนี่กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะ กระจกปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับสัญญาณเตือนให้ด้านข้างนะคะ แบบนี้เลยนะ กระจกได้เป็นสีดำเงานะคะ สีดำเงา ที่เปิดประตูก็จะได้เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ หล่อจริงคันนี้นะ นี่ คิ้วกันสาดนะคะ ติดตั้งมาให้ครบถ้วนนะคะ ด้านท้ายได้เป็นโลโก้ของตัว Black Edition นะคะ ตัวนี้รองรับน้ำมันดีเซลนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล เดี๋ยวดูภายในนะคะ ภายในของตัวรถนะ นี่ ภายในนะคะพวงมาลัยได้เป็น multifunction มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอกลางนะคะ ได้เป็น แบบสัมผัสนะ แบบมาให้ด้วยนะ โครงสร้าง body ด้านหน้าได้เป็นสีดำ แอร์แบ็กมีมาให้ครบเลยคันนี้นะคะ ที่สำคัญคันนี้ใครที่เป็นสาย กระบะนะคะ สาย 4 ประตูนะคะ ได้เป็นเกียร์กระปุกเกียร์ manual มาให้ด้วยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพรถนะคะ สปาเบาะนะคะทำความสะอาดให้อีกรอบนึงนี่ถือว่า พร้อมใช้งานแน่นอนนี่ด้าน ประตูด้านข้างนะคะ ด้านซ้ายของตัวรถนะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ เป็น สีดำเป็นแบบเป็นกำมะหยี่นะคะ แล้วก็ที่ตรงด้านข้างก็จะเป็นดีไซน์แบบว่าเป็นโครเมียมนะคะ ที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะโครงสร้าง body ของตัวรถด้านข้างนะคะถือว่าสภาพสวยนะลูกค้าสภาพกริบเลยนะคะ รอยน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ลูกค้านี่รอยน็อตนะคะ ของกระโปรงฝากระโปรงด้านข้างนะคะ ฝั่งคนนั่งคนผู้โดยสารด้านข้างนะคะ สวยมากนะ ใครอยากเข้ามาดูรถตัวจริง หรือว่ามาทดลองขับนะคะ นัดหมายเข้ามาดูได้เลยนะคะ ลูกค้านี่ โทรเข้ามาก่อนนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเผื่อบางทีรถเราปรับสภาพอยู่นะคะ ยังไม่พร้อมให้ใช้งานนะคะนี่แอร์ด้านหลังมีมาให้นะคะ ครบเซตเลยนะคะ ลูกค้า โครงสร้างของตัวด้านหลังนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะ ของตัวรถกันบ้างนะ ในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะคะ ลูกค้านี่ สภาพสวย สวยเลยนะคะ ลูกค้าเป็นตัว Nissan Navara Black Edition นะ ได้เป็นตัว E นะคะ ตัวนี้ลูกค้าได้อันนี้จะพยายามให้ลูกค้าได้เห็นมุมเห็นสันเหลี่ยมเห็น ลวดลายเส้นของตัวรถนะคะ ว่ามันเป็น body แบบเดิมนะคะ จากโรงงานเลยนี่กันชนด้านท้ายนะคะ ติดตั้งมาให้ครบเซตเลยนะ กล้องถอยหลังมีมาให้ด้วยนะคะ กระบะ liner นะคะ ติดตั้งมาให้ครบเซตเช่นเดียวกันนี่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าที่เปิดฝาท้ายนะคะ มีเครื่องช่วยผ่อนแรงให้ด้วยนะคะ สามารถเปิดได้แบบว่าเบามากนะคะ ลูกค้าไม่หนักเลยนะคะคันนี้ กระบะ liner นะคะ ติดตั้งมาให้ครบเซ็ตเช่นเดียวกันนะ โครงสร้าง body ของตัวรถด้านข้างนะคะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ รอยน็อตนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ยังอยู่สภาพสวยงามนะ อันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถที่รอปรับสภาพจริงๆนะคะ ลูกค้าจะเห็น เศษใบไม้นะคะ แล้วก็รอยน้ำเพราะว่าเมื่อคืนนะ ฝนตกหนักนะคะ ลูกค้าเมื่อคืนนะคะ พายุเข้านะคะ ก็แต่เราต้องเอารถมาอัปเดตก่อนนะคะ เพื่อเดี๋ยวรอปรับสภาพแล้วก็เดี๋ยว พร้อมให้ลูกค้าได้เข้ามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ลูกค้านี่ ใครสนใจนะคะ บอกเลยว่าไม่ว่าคุณทำอาชีพอะไรนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะ ออกได้ทุกอาชีพ เรามีไฟแนนซ์นะคะ รองรับบริการนะคะ อาชีพของลูกค้าให้มากกว่า 10 สถาบันนะ ที่สำคัญเรามีการตรวจสภาพโครงสร้างของตัวรถนะคะ จาก กู Inspection นะคะ เป็นหน่วยงานของข้างนอกนะคะ เข้ามาตรวจโครงสร้าง body ของตัวรถให้ด้วยนะคะ การันตีว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแต่อย่างใดนะคะ ใครที่ กลัวนะคะในเรื่องของการออกรถมือสองนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ เรามีการันตีให้นะคะ แล้วก็เรามีใบ cer นะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจนะคะว่า รถคันนี้นะคะ เป็นรถคุณภาพมือสองเกรด A นะ ที่เราคัดสรรมาให้เรียบร้อยแล้วนะ มาดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารบ้างนะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้านี่ ระบบเป็นแบบ central lock นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ สามารถปรับนะคะ กระจกได้ที่ซ้ายขวาเลยนะนี่ ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะเปิดถังน้ำมันได้ตรงด้านหน้าเลยนะกรณีที่เราอยู่ ในรถนะคะ สะดวกมากนะคะ ชอบตรงนี้ที่สุดเลยนะ เพราะว่าเปิดง่ายนะคะ บางทีบางรุ่นเนี่ยเราจะต้องก้มมาเปิดตรงด้านล่างนะคะ ซึ่งมันมองไม่เห็นนะ ตัวนี้นะคะพวงมาลัยได้เป็น multifunction นะลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญ กุญแจนะคะ เป็นแบบ smart keyless ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเป็น push start ให้แล้วนะคะ ครบเลยนะ ไม่ต้องแบบมันมาไขกุญแจเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ได้เป็น smart entry มาให้ เกียร์ได้เป็นเกียร์แบบ manual เกียร์ธรรมดาเกียร์กระปุกนั่นเองนะคะ เพราะว่าเผื่อใครที่ สนใจนะคะ แล้วก็สายที่แบบว่าสายขับ manual นะคะ คันนี้ถือว่า อ่ะคันนี้เลขไมล์ล่าสุดอยู่ที่ 117,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า 117,000 โลนะคะ กับตัวนิสสันคันนี้นะนี่แผ่นเพจนะคะยังอยู่ครบถ้วนเลยนะคะ ตัวนี้ บอกปีผลิตนะคะของตัวรถนะคะ แล้วก็เลขตัวถังรถนะคะ สามารถตรวจสอบได้เลยนะ ลูกค้านี่โครงสร้าง body ของตัวรถสวยงามมากนะอ่ะใครสนใจคันนี้นะคะ ลูกค้ากับเจ้าตัว Nissan Navara นะคะ ตัว 4 ประตูยกสูงนะคะ Black Edition 2.5e ปี 2018 นะคะ คันนี้สีขาวดำสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ จอดให้บริการอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ราคานะคะ ป้ายแดงนะคะ ขายประมาณ 800,000 กว่าบาทนะคะ 800,000 กว่าบาทนะคะ แต่ว่ามาที่เพชรยนต์นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นประมาณ 7,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ รายได้ประมาณสัก15,000 16,000มีเครดิตนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์คนเดียวได้เลยนะคะ ลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ inbox ทักแชทมาได้เลยนะคะ หรือว่าทิ้งเบอร์ช่องทางการติดต่อมาให้มินได้เลยนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ 082-469-2496 ติดต่อมินโดยตรงได้เลย หรือว่าแอดบ้านเขียวเบอร์นี้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมินลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่ามินจะพาไปดูรถรุ่นไหนนะคะ อัปเดตรถที่เข้ามาใหม่ ให้ลูกค้าได้เห็นได้ดูก่อนใครนะคะ สามารถกดติดตามช่องทางของมินไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้มินลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ